สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดก็นำสูตรคำนวณหวยไทยนะคะสี่งวดติดมาฝากนะคะ อ่ะ นี่นะคะ เริ่มจาก วันที่หนึ่งพฤษภาคมหกห้าเลยนะคะ ผลออกหกห้าแปด หกสี่สองศูนย์สอง เดี๋ยวแอดจะพาคำนวณนะคะว่าคำนวณยังไงนะคะ อ่ะ แอดก็จะยกสามตัวบนมานะคะ หกสี่สองแบบนี้นะคะ ก็หก สี่สองเนาะ อ่า ส่วนนี้อันนี้ลบหนึ่ง บวกหนึ่งนะคะ หกลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ หกลบหนึ่งเหลือ ห้า หกบวกหนึ่งเหลือ เจ็ดนะคะ แล้วก็สี่ลบหนึ่งเหลือสาม แล้วก็สี่บวกหนึ่งเหลือ ได้ห้านะคะ แล้วก็สองลบหนึ่งเหลือ หนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สามแบบนี้นะคะ เราจะได้ทั้งหมด หกตัวนะคะ เราจะได้ทั้งหมดหกตัวแบบนี้ เราก็ยกมานะคะ ถ้ามีเลขซ้ำแบบนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นเลขเงานะคะ เลขเงา มันมีทั้งสามแล้วก็ห้าใช่ไหมคะ เลขเงาเราก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ ห้าก็เป็นสอง สามก็เป็นแปด แล้วก็ยกขึ้นมาเลยค่ะ เป็น หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ เลขเงาเราที่เราเปลี่ยนก็เป็นสอง แล้วก็แปดแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้ เราได้เป็นเลขวินแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วก็เขียนเลขวินเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็เจ็ด แปด แบบนี้นะคะ สูตรนี้จะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้สิบห้าตัวนะคะ ตัวนี้ อ่ะ แอดก็จะมีสูตรเลขล็อกอีกนะคะ ทุกคนเพื่อจะคัดเลขนะคะ สูตรเลขล็อกของแอดนะคะ แอดจะมีให้ดูในกลุ่มนะคะ ทุกคน แอด แอดจะเปิดกลุ่มให้ เฉพาะ สูตรคำนวณไทยที่แอด อ่า เป็นแนวทางของแอดเองนะคะ แอด จะให้แค่ไม่กี่คนนะคะ ให้ทุกคนเดี๋ยวแอดจะทิ้ง ไลน์แอดไว้นะคะ ว่าทุกคนให้ทุกคนไปติดตามนะคะ ไปเพิ่มได้นะคะ แอดจะลงไว้ในกลุ่มนะคะ ทุกคน สูตรของแอดนะคะแอดจะ เปิดแค่ไม่กี่คนสำหรับคนที่ชอบแนวทางของแอดนะคะเพราะว่า ถ้าแอดลงหลายกลุ่มของแอดมันโดนระงับนะคะทุกคนโดนระงับปุ๊บแอดก็เลยยังไม่กล้าที่จะสร้างกลุ่มใหม่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะสร้างไม่ได้อีกนะคะแอดจะค่อยๆไปนะคะแต่แอดจะรับแค่ไม่กี่คนนะคะเพื่อ ไม่ให้กลุ่มแอดหายนะคะ อ่ะเรามาทำต่อกันเลยนะคะสูตรล็อกแอดก็จะมีให้นะคะแอดจะคำนวณไว้ให้เลยนะคะสำหรับ นี่นะคะ อันนี้คือสูตรเลขล็อกของแอดนะคะ อ่ะ เลขล็อกของแอดนะคะ อ่าเลขที่แอดคำนวณได้นะคะก็คือ หกนะคะเราก็มาดูเทียบตารางของแอดนะคะหกก็คือ หกเจ็ดสอง หกเจ็ดสอง หกเจ็ดหนึ่งสองนี่หกเจ็ดหนึ่งสองนะคะ ตารางเลขล็อกของแอดนะคะแล้วก็ นำเลขล็อกของเรานะคะมา มาดูกับฝั่งนี้นะที่เราหาได้ อ่ะ หก หกไม่มีนะคะเจ็ดแล้วก็นำเจ็ดนะคะถ้ามีเจ็ดนะคะเลขชนกันนะคะเจ็ด เจ็ดแล้วก็หนึ่ง แล้วก็สองแบบนี้นะคะเจ็ดหนึ่งสองที่เราแปลงเลขนะคะเจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสอง ไม่มีหกนะคะแล้วก็นำเลขที่เหลือนะคะ มา ที่ยังไม่ได้ มีตรงนี้นะคะหนึ่งมีแล้ว สาม ห้าแล้วก็แปดนะคะสามห้าแปดตรงนี้นะคะเราก็นำมาจับนะคะ เจ็ด สามเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปด แล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งห้าหนึ่งแปด สองห้า อ่ะสองสามสองห้าสองแปดนะคะ มันจะได้เลขทั้งหมดสองชุดนะคะทุกคนอ๋อ อันนี้คือ แบบเต็มนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบคัดแยกออกมานะคะ เป็นสูตรเลขล็อกนะคะ ทุกคนก็ไปดูชอบเลขไหน นะคะ นี่ เลขที่คำนวณได้นะคะโอ้ย นี่นะคะเลขที่คำนวณได้ก็จะแบบนี้แล้วในในวันที่ งวดถัดไปผลออกงวดที่สิบหกพฤษภานะคะ สิบหกพฤษภา สิบหกพฤษภาออกอะไรคะ สิบหกพฤษภาอ่ะเรามาเขียนเลขตรงนี้ก่อนนะคะ สิบหก พฤษภาหกห้า ผลออก หนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หกถูกไหมคะทุกคน เลขนี้ไหม เราก็มาดู ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง นี่นะคะ หนึ่ง สอง เราเข้าตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง มี ศูนย์ หก ไหม แสดงว่าเราเข้า หนึ่ง สอง ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง ศูนย์ หก มีไหม ไม่มีค่ะ อย่าลืมดูตรงนี้ด้วยนะคะ เลขล็อกของเราอาจจะเข้าด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สำคัญนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็เข้า หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็แสดงว่าเข้า บนนะคะ สูตรนี้เข้าบนนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ไปต่อนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะทุกคน ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นำศูนย์ หนึ่ง สอง ตั้งไว้นะคะ หก อ่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็ลบหนึ่ง บวกหนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่งก็นำเก้ามานะคะ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง สอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะ เราก็จะได้เลขชุดแบบนี้นะคะ อืม จะทำอย่างนี้ดีกว่า นี่นะคะ มีเลขชนกันไหมคะ เลขชนกันก็คือเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็จะแปลง เป็น เลขเจ็ดนะคะ เราแปลงเป็นเลขเจ็ดนะคะ นี่แปลงเป็นเลขเจ็ดแล้วก็ยกมาเลยค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้า นะคะ แล้วก็นำมาวินกันเลยค่ะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง เจ็ด สอง เก้า นะคะ อืม สอง สาม สอง เจ็ด สอง เก้า นะคะ ได้เลขชุดนี้ปุ๊บ เราก็จะไปหาเลขล็อก เลข เลขล็อกของแอดก็คือเลขสามนะคะ อ่า เลขสาม นะคะ เลขสามก็คือ สาม สี่ แปด เก้า นะคะ สาม สี่ แปด เก้า แบบนี้นะคะ แล้วก็นำเลขสองตัวนะคะ มา ดูเทียบกันนะคะ เลขไหนชนกันนะคะ เลขชนที่แอดเห็นก็คือเลขสามชนนะคะ สามกับเก้านะคะ สามแล้วก็เก้า สามแล้วก็เก้านะคะ เลขที่เหลือก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด นะคะ แล้วก็นำ เลขมา มัดกันนะคะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เจ็ด นะคะ แล้วก็เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เก้า เจ็ด แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้เลขสองชุดเหมือนเดิมนะคะ ปากกาแอดเริ่ม ไม่ออกแล้ว <laughs> นี่นะคะ สองชุดนี้นะคะ ไปแทงใน รอบถัดไปนะคะ ในวันที่ถัดไปนะคะ รอบต่อไปวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้า หนึ่งมิถุนายนหกห้า ผลออก สามหนึ่งเก้า หนึ่ง มิยอ หกห้า สามหนึ่งเก้า สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก ศูนย์ หนึ่งเก้าหก ศูนย์สอง แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ พอได้แบบนี้นะคะ แล้วก็มาดูนะคะว่าเลข เราเข้าไหม ใน รอบนี้นะคะ เลขของเราผลออกหนึ่งเก้าหกใช่ไหม หนึ่ง อันนี้เอาหนึ่ง หนึ่งเป็นวิ่งนะคะ ขึ้นวิ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก ศูนย์สอง นี่นะคะ ศูนย์สอง นี่นะคะ ศูนย์สองเข้านะคะ ศูนย์สอง มีไหมคะ ศูนย์สอง ศูนย์สอง นี่นะคะ ตรงนี้จะเข้าเลขตรงนี้นะ ศูนย์สอง ศูนย์สอง โอเคค่ะ อันนี้เข้าแค่ล่างนะคะ ล่างเข้านะคะ ล่างเข้าไปหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันเป็นสูตรบนสูตรล่างนะคะ สูตร สูตรนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำรอบถัดไปนะคะ หนึ่งเก้าหก หนึ่ง เก้า แล้วก็หกนะคะ ลบหนึ่ง บวกหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง เหลือศูนย์ หนึ่ง บวกหนึ่ง เหลือได้สองนะคะ เก้า ลบหนึ่ง แปด เก้า บวกหนึ่ง ได้ศูนย์ หก ลบหนึ่ง ได้ห้า หก บวกหนึ่ง ได้เจ็ดนะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ปุ๊บ มีเลขชนไหมคะ ชนศูนย์นะคะ ศูนย์ แล้วก็แปลงเป็นสี่นะคะ อ่ะ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็เจ็ด แปด นะคะ นี่ อันนี้คือ ชุดแรกนะคะ ชุดแรกนะคะ ที่เราจับวินให้นะคะใคร จับวินเองก็ได้นะคะแต่อันนี้แอดยกตัวอย่างให้ดูนะคะอ่ะ แล้วก็เลขล็อกได้ห้านะคะแล้วก็มาดู ตารางเลขล็อก ห้านะคะก็คือห้าหกศูนย์หนึ่งนะคะ ห้าหกศูนย์หนึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็นำมาเทียบกับ ช่องที่เราหาเป็นสูตรคำนวณนี้นะคะก็คือ มีเลขชนกันไหมคะ มีห้าชน หก ห้ากับศูนย์ชนนะคะ ห้ากับศูนย์แบบนี้นะคะ แล้วก็เลขที่เหลือก็คือ สอง สี่ เจ็ด แปดนะคะ อ่าแล้วก็จับวินกันเลย ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะคะแล้วก็จะได้เลขชุดนี้นะคะ นี่นะนี่ เลขชุดนี้นะคะ อ่ะ รอบอ่าวันที่ วันที่สิบหก มิถุนายน สิบหก มิถุนายนหกห้า ผลออก สามหกหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ด เก้าสอง ถูกต้องไหมคะ แปดศูนย์เจ็ด เก้าสองนะคะ แปดศูนย์เจ็ดเก้าสอง เข้าศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์เจ็ดเข้านะคะนี่นะคะศูนย์เจ็ดเข้า ศูนย์เจ็ด นี่นะคะศูนย์เจ็ดเข้า บนนะคะบนเข้านะคะนี่ บนเข้านะคะ ในรอบถัดไป ในรอบถัดไปนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดหากระดาษเพิ่มกันนะคะ ในรอบถัดไปนะคะอันนี้ เราก็ตั้ง หนึ่ง มิยอหกห้านะคะ สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเก้าสองนะคะ แล้วก็จะมาคำนวณ ในรอบถัดไปเลยค่ะอ่ะ แปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ด ลบหนึ่งบวกหนึ่งนะคะแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้เก้าศูนย์ลบหนึ่ง เก้าศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งเจ็ดลบหนึ่งได้หกเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดแบบนี้นะคะ อ่ะ แบบนี้ปุ๊บนะคะ แล้วก็นำมีเลขชนไหมคะ เลขชนก็คือเลขเก้า เก้าก็แปลงเป็นหกนะคะ เก้าแปลงเป็นหก อ่ะ แปลงเป็นหกก็ยังชน ถ้า อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ถ้าเป็น ถ้าแปลงแล้วยังชนกันอยู่ เราก็ไม่ต้องแปลงนะคะ เราก็ใช้เลขเดิมเลยนะคะ ทุกคน ก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็น หนึ่ง หก แปด เจ็ด หนึ่ง หก แปด เจ็ด เก้า แบบนี้นะคะ ไม่ต้องแปลงนะคะ อ่ะ ก็จะเหลือห้าตัวนะคะ หนึ่ง หก อ่ะ สลับกันแล้ว หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แล้วก็ แปด เก้า นะคะ สูตรเลขล็อกแอคได้ เจ็ด นะคะ แล้วก็มาดูเลขล็อก เจ็ด นะคะ เจ็ด ก็คือ เจ็ด แปด เจ็ด แปด สอง สาม นะคะ เจ็ด แปด สอง สาม แล้วก็นำมาเทียบเลขนะคะ ก็คือ เจ็ด ชน เจ็ด แล้วก็ แปด นะคะ เจ็ด กับ แปด นะคะ ส่วนที่เหลือก็คือ หนึ่ง หก เก้า นะคะ แล้วก็นำ เจ็ด วินกับ หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด เก้า แล้วก็ แปด หนึ่ง แปด หก แล้วก็ แปด เก้า แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้เลขสองชุด จริงๆก็เป็นเลขที่กองมาเฉยๆนะคะ แต่ว่าส่วนมากที่ชัวร์ๆก็จะเป็น หนึ่ง ในวงที่หนึ่งนี่นะคะ ในสี่เหลี่ยมช่องที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ในวันที่ หนึ่งกรกฎาคม หกห้า ผลออก เก้า แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก แบบนี้นะคะ เข้าไหมคะ สี่หนึ่งเจ็ด เข้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็ หนึ่งหก บนล่างเลยนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก นี่นะคะ นี่ บนล่างนะคะ สองเด้งนะคะ นี่ ใครชอบตัวไหนนะคะ ก็จับเล่นได้เลยนะคะ อ่า ในรอบถัดไปค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แอดก็มีหลายสูตรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแอดจะยกตัวอย่างสูตรนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็ค่อยไปดูกับแอดอีกทีในกลุ่มนะคะ ใครที่สนใจในสูตรของแอดนะคะ ค่อยเข้าไปนะคะ เพราะว่าแอดเพิ่งจะเปิดกลุ่มนะคะ เปิดแค่ไทยเท่านั้นนะคะ หวยยิกีหวยอย่างอื่นก็ยังไม่เปิดนะคะ สี่หนึ่งเจ็ดนะคะ สี่หนึ่งเจ็ด ลบหนึ่งบวกหนึ่ง สี่ลบหนึ่ง สี่ลบหนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ สอง หก แปด นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ก็นำเลขมาเลยค่ะ มีเลขชนไหมไม่มี ศูนย์ สอง สาม ห้า หก แปด นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แล้วก็ สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง แปด สาม ห้า สาม หก สาม แปด ห้า หก ห้า แปด หก แปด นะคะ แล้วก็เลข เลขล็อกเท่ากับ แปด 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 เก้า สาม สี่ นะคะ แปด เก้า สาม สี่ นะคะ แล้วก็นำมาเทียบในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ก็มีเลขชนไหม ชน แปด ชน สาม นะคะ แปด กับ สาม ที่เหลือก็คือ ศูนย์ สอง ห้า หก นะคะ แล้วก็นำมาจับ แปด ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า แปด หก สาม ศูนย์ สาม สอง สาม ห้า สาม หก นะคะ นี่นะคะทุกคน เน้นให้ทุกคนเล่นตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็แค่กันเลขให้เหลือน้อยลงนะคะ แต่ถ้าช่องนี้อาจจะได้บนล่างนะคะ มันก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะเข้าช่องไหนนะคะ ช่องนี้คือชัวร์สุดแล้วนะคะ อ่ะ ในวันที่ สิบหก กคหกห้า นะคะ สิบหก กคหกห้า ผลออก หก สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า แล้วก็ ห้า สาม นะคะ แล้วก็มาดูว่า เข้าอะไรไหม เข้าบนนะคะ เข้าบน ศูนย์ ห้า ล่าง ห้า สาม ห้า สาม เข้าบนเข้าล่างนะคะ บนล่างนะคะ ศูนย์ ห้า ห้า สาม ห้า สาม ตรงนี้นะคะ ตรงเดี๋ยววงไว้นะคะ นี่ สูตรนี้ก็เข้าบน ล่างนะคะ สำหรับงวด วันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ แอดก็ มีสูตรคำนวณของแอดนะคะ แล้วก็ตัวที่แอดชอบนะคะ แอดก็ มีไว้ในใบแนวทางนะคะ ใครอยากได้ก็ไปรับได้นะคะ แอดเปิดกลุ่มแค่เฉพาะไทยเท่านั้นนะคะ เป็นงวด นี้นะคะ แอดจะรับแค่ไม่กี่คนนะคะ อ่า ให้ทุกคนแอดไปไลน์นี้นะคะ นี่นะคะ ใครสนใจที่จะไปรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แอดไป ตามนี้เลยนะคะ แจ้งว่าอยากได้เลขเด็ดรัฐบาลไทยงวด วันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้านะคะ นี่นะคะ แอดก็จะมีใบแนวทางของแอดนะคะ ไว้ให้นะคะ ใครสนใจก็เข้าไปได้นะคะ ไว้เจอกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดแอดจะนำสูตรอื่นมาฝากนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นหวยไทยหรือหวยอะไรนะคะทุกคน แต่แอดกลุ่มของแอดเปิดแค่ไทยเท่านั้นนะคะ ยี่กี่ก็ยังไม่ได้เปิดนะคะ เพราะว่าถ้ายี่กี่มันก็จะมีคนจำนวนเยอะนะคะ มันก็ยังแบบแอดก็ยังไม่ได้อยาก ยังไม่สร้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองดู กลุ่มของไทยก่อนว่ามันจะระงับแอดอีกไหมนะคะ ถ้าไม่ระงับเดี๋ยวแอดก็จะทำกลุ่มหวยยี่กี่ ต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของแอดเวลาแอดลงนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ขอบคุณค่ะ